โอเคครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมและเหล่าบรรดาชาวยูทูบเบียนทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับนายเซรอสนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันในคลิป Outdoor Review นะครับ กับ Sony srs xb สิบ หรือ เอ็กซ์ บี สิบ นั่นเองครับ โดยที่เจ้า Sony srs xb สิบ ตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงที่เหมาะกับการพกพาไปข้างนอกนะครับ โดยที่พกไปไหนก็ได้นะ เป็นลำโพงที่เป็นเหมาะกับการ to go มากๆเลยนะ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติเด่นๆ ที่เหมาะกับการพกพาอยู่หลายประการนะครับ เอาเรามาดูคุณสมบัติพื้นฐานเจ้านี่กันนะฮะ เจ้านี่เป็นลำโพง full range แบบดอกเดียวนะครับ แบบ mono นะ โดยที่ตัวลำโพงนะครับ มีดอกลำโพงอยู่ที่ สี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ และมีกำลังขับอยู่ทั้งสิ้น ห้า วัตต์นะครับนะ แต่กำลังขับ ห้า วัตต์ของเจ้านี่เนี่ยให้เสียงที่ดังเกินกำลังขับมันไปมากเลยนะ จากที่ทดสอบฟังดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อ่ะ ต่อไปเชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับ แบบ สี่จุดสอง นะ เป็นบลูทูธรุ่นเก่ากว่าปัจจุบันนะ ปัจจุบันอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง หรือ ห้าจุดสอง แล้วนี่แหละ แต่จากการใช้งานเนี่ย ผมก็บอกว่าบลูทูธ สี่จุดสอง ที่ผมใช้จากอ่า เอ็กซ์ บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มันก็โอเคนะ มันก็ยังโอเคอยู่ในในระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ไม่ถึงขนาดที่ว่าแย่นะ โอเค ต่อจากนั้นก็คือ ตัวลำโพงนะครับ มีแบตเตอรี่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะ สามารถฟังเพลงแบบต่อเนื่องได้ถึง สิบหก ชั่วโมงเลยนะ ขึ้นอยู่กับการว่าคุณเปิดเสียงดังมากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วก็คุณสมบัติเด่นๆอีกอย่างหนึ่งของการเป็นลำโพงพกพาออกไปข้างนอกของมันเนี่ยก็คือมี การกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ก็คือสามารถกัน น้ำสาดได้ครับกันฝนกันอะไรเงี้ยได้แน่ๆอยู่แล้ว นะครับ นอกจากคุณสมบัติการเชื่อมต่อของบลูทูธแล้วนะ เจ้านี่ยังมี เอ็น เอฟ ซี นะครับ เห็นไหม มีการ เอ็น เอฟ ซี ที่ตัวคือสามารถทัชกับอุปกรณ์ที่มีระบบ เอ็น เอฟ ซี ได้เลยนะ เป็นการเชื่อมต่อแบบ connect กันแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถแตะปุ๊บก็เชื่อมต่อได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะมาดูปุ่มกดกันครับ โดยที่ปุ่มกดนะฮะ เจ้านี่ก็จะเป็นแบบ อ่า เห็นนะ มีปุ่ม มีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะ มี พอ play pause นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเล่นแล้วก็ปุ่มหยุดนะครับ Add ตัวนี้นะฮะมีไว้ใช้สำหรับในกรณีที่ว่าคุณมีลำโพง เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ บี สิบ ทั้งหมด สอง ตัวนะ คุณสามารถกดมัน add ให้เป็นลำโพงซ้ายลำโพงขวาได้นะครับ โดยที่จะให้เสียงออกมาเป็นแบบสเตอริโอนะ ก็คือตัวมันเองอะเฉพาะหนึ่งตัวเนี่ยให้เสียงแบบ mono ใช่ไหมแต่พอมันเชื่อมต่อลิงก์กันเองสองเครื่องเนี่ยมันก็จะให้เสียงเป็นแบบสเตอริโอนะซ้ายขวาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในด้าน ที่ชาร์จนะมันก็ถูกปิดด้วยยางแบบนี้นะ ตัวเครื่องนะครับมันเป็นซิลิโคนนะเป็นซิลิโคนนิ่มๆแบบเนี้ย เท่าที่เห็นเนี่ยแต่แต่ผมดูจากรีวิวหลายๆที่แล้วเนี่ยเขาก็มองว่าเออมันค่อนข้างจะใช้งานได้ทนทานนะใช้ปีสองปีก็ยังใช้งานได้ปกตินะไม่มีเหนียวไม่มียืดไม่มีย้วยแต่ประการใดนะครับ อ่ะโอเค จุดที่ชาร์จนะฮะจะมีปุ่มทั้งหมด มีรูชาร์จทั้งหมดสามรูนะก็คือ สาย สามจุดห้า นะฮะเอาไว้ชาร์จเอาไว้เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็คือ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ต่อตรงกับอุปกรณ์ได้เลยนะประมาณนั้น แล้วก็ ปุ่มรีเซ็ตนะฮะมีไว้ใช้รีเซ็ตเครื่องเหมือนกับเครื่อง Sony อีกหลายๆตัวที่ ออกมา ทั้งก่อนหน้าแล้วก็แล้วก็ออกมาหลังจากเจ้าตัวนี้นะก็จะมีปุ่มรีเซ็ตเหมือนเหมือนกันเลยแล้วก็สายชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ก็คือสายชาร์จรุ่นเก่านะรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับประมาณนี้ อ่ะ โดยที่ปุ่มปิดเนี่ยถ้าเราเราต้องปิดมันไว้ให้แน่นๆนะเพื่อ ใช้ support กับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นของมันให้ดีที่สุดนะประมาณนั้น กำลังพยายามปิดมันด้วยมือเดียวอยู่จะดูด้วยว่าจะปิดได้ไหม ไม่ได้แฮะ เพราะว่าจะยัดอะไรผิดไปนิดนึงละมั้งฮะ เอาโอเค ข้ามตรงนี้ไปครับเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติเสียงกับคุณสมบัติกันน้ำของมันกัน โดยที่ตัวลำโพงนะครับได้ออกแบบให้มีห่วงและสายร้อยนะครับแบบนี้นะเพื่อที่จะใช้งานในการที่จะแบบว่าถ้าเราต้องการจะฟังลำโพงแบบนี้ อ่าแบบแนวนอนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เห็นไหมฮะเราก็จะสามารถใช้ห่วงเนี่ยเป็นตัวรองข้างล่างและฟังลำโพงแบบแนวนอนเข้าหาตัวเองเราได้นะ แบบนี้นะครับและห่วงเนี่ยยังมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถที่จะใช้อ่า ใช้มันในการที่จะแบบว่าหิ้วไปไหนมาไหนก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเราสามารถที่จะหิ้วมันไปแล้วก็สามารถที่จะควงมันเล่นเลยก็ยังได้นะครับ เห็นไหมควงอย่างนี้ได้เลยนะ คงเล่นคงเล่นคงคิ้วคงคิ้ว <laughs> โอเคครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ การฟังเสียงแล้วก็คุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นกัน ตามมาเลยครับ โอเคครับผม เมื่อคุณออกมา outdoor เนี่ยฮะ คุณจะไม่ทดสอบคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นของเจ้าตัวนี้เลยก็ไม่ใช่นะฮะ ดังนั้นคลิปนี้เราจะปิดท้ายกันด้วย การ test คุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ของเจ้านี่กันนะฮะ อ่ะโอเค สตาร์ท เริ่ม นี่ผมเปิดเสียงเพลงให้เห็นจากสิ่งสภาพแวดล้อมแบบเสียงดังๆจากรถวิ่งนะ
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
อ่าสตาร์ท เริ่ม ว้า อ่าผมสะบัดสะบัดมันนะฮะ
Your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
สะบัดสะบัดมันหน่อย
tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
จะเห็นว่าคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ของมันสามารถกันน้ำได้อย่างที่เห็นนะฮะ ผมเทน้ำลงไปให้เห็นเลยครับว่ามันกันน้ำได้แค่ไหนนะฮะ เนี่ยฮะถ้าสังเกตจะเห็นในน้ำดอกลำโพงก็จะตึ๊บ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 มาจากเบสเลยนะครับ โดยที่เบสนะฮะจะมี แรงขับมาจากตัวนี้นะครับนะ support radiator ที่อยู่ด้านล่างนะครับนะ แล้วตัวลำโพงเองเนี่ยก็จะมียางรองเพื่อให้ใช้เวลาที่แบบว่าเราเปิดเบสหนักๆมันจะได้ไม่ถึงขนาดขยับขนาดนั้นนะ
Above the sky.
โอเค เป็นอันว่าคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ของมันใช้งานได้ดีครับ สรุปแล้วเจ้า Sony srs-xb สิบ ตัวนี้นะครับ เหมาะกับใครบ้างก็คือเหมาะกับคนที่มีกิจกรรมนอกบ้านบ่อยๆนะฮะ พวกสายชอบ outdoor เอาไปกางเต็นท์หรือไปเที่ยวนู่นนี่นั่น แล้วไม่อยากพกลำโพงตัวใหญ่ๆครับ เจ้านี่เนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับเรื่องนั้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวมันเองเนี่ยนอกจากตัวเล็กพกพาง่าย น้ำหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเองแค่นั้นนะฮะ ก็ไม่สูงมาก เนาะ เนื่องจากตัวมันไม่ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้สูงมากอะนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิกรัมสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมขอโทษด้วยครับพอดีจำผิดนะครับนะสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมนะฮะน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากเนาะ น้ำหนักแบบค่อนข้างจะหนัก ไม่ยากฮะเบาๆถือได้สบายๆและขนาดมันก็เท่ากับ กระป๋องเล็กๆกระป๋องหนึ่งนะครับนะดังนั้นเจ้าเนี่ยจึงเหมาะในการที่ว่าเออคุณจะพกพาไปไหนก็ได้อะไรประมาณนี้อย่างเช่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวออก ไปออกทริปไปตั้งแคมป์ไปอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถพกมันไปได้เลยตัวมันด้วยความที่ว่าแบตอึดถึงสิบหกชั่วโมงนะผมบอกเลยว่ามันจึงสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ ตัวมันเองเนี่ย ยังมีความสามารถในการกันน้ำกันฝุ่นซึ่งมัน เป็นอะไรที่ work มากๆเลยนะสำหรับสายที่ว่าต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะคลิปนี้นะครับผมรีวิวจากการ ออกมาเดินข้างนอกนะครับออกมาเดินออกกำลังนี่แหละแต่ว่าเราก็แค่อยากให้ดูว่าเออเนี่ยตัวมันเนี่ยใช้งานยังไงได้นะแต่เรื่องอ่าเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวคลิป ในห้องในสตูอีกทีนึงเนาะ มันจะได้ดูว่าเออเนี่ยเสียง พลังเสียงมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คลิปเนี้ยอ่ะสภาพสภาพแวดล้อมอ่ะมันอาจจะประมาณว่าเสียงดังนิดนึงเพราะว่าผมใช้หูฟังนะครับในการบันทึกเสียงนะมันก็เลยอาจจะแบบว่ามีเสียงสภาพแวดล้อมแทรกเข้ามาเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่า เท่าที่ดูนะคุณสมบัติพื้นฐานทั่วๆไปที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ผมอยากให้ดูว่าเออเนี่ยถ้าคุณเอามา outdoor เนี่ยสมมติว่าคุณเอาวิ่งออกกำลังกาย คุณออกกำลังกายนะคุณไม่ต้องห่วงเลยฮะว่าคุณจะเจอฝนไหมเพราะตัวมันอะลำโพงมันเป็นลำโพงที่แบบว่า ทนฝนอยู่แล้วกันน้ำกันฝุ่นได้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าคุณอยากจะมาออกกำลังกายอะอยากจะออกมาเต้นออกมาลำไทยกงไทเก๊กคุณก็มาเปิดได้นะครับนะตัวนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของหลายๆคนเลยนะผมพูดตรงๆนะนอกจากคุณจะเอาไปใช้สำหรับออกกำลังกายหรือคุณเอาไปตั้งเปิดในออฟฟิศคุณก็เปิดได้อะไรประมาณนี้มันเหมาะกับสำหรับหลายๆไลฟ์สไตล์หลายๆคนประมาณนี้เนาะอ่ะผมสรุปกันแล้วกันนะผมมองว่า ความคุ้มของเจ้าตัวนี้เนี่ย อ่ะถ้าเทียบกับราคาที่ผมได้มาดีกว่า ผมได้มาในราคาที่เอาแบงค์พันให้เขาแล้วแม่ค้าทอนมาให้เป็นเหรียญอ่ะเอาง่ายๆเนาะ คือถ้าเทียบกับราคาที่ได้มาเดี๋ยวผมมองว่าคุ้ม ผมให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกัน ในฐานะติ่งโซนี่เนี่ยผมรักโซนี่มากให้เจ็ดเต็มสิบเลย โอเคนะฮะ งั้นก็คลิปนี้ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านไปด้วยการรีวิวลำโพง srs xb สิบ แค่นี้กันแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมี เอ็กซ์ บี สิบสอง อีกรออยู่แล้ว เอ็กซ์ บี สิบสอง อะนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไอ้เจ้าเนี่ยไปรีวิวในสตูด้วยในในในห้องที่มันแบบปิดตายด้วยมันจะได้ฟังเสียงกันชัดๆเนาะและก็จะมีคลิปเปรียบเทียบเสียงระหว่าง เอ็กซ์ บี สิบสอง กับ เอ็กซ์ บี สิบ ด้วยเดี๋ยวรอดูนะฮะรอดูคลิปต่อๆไปของผมดูนะฮะยังไงก็กราบสวัสดีและรบกวนนะฮะใครก็ตามที่ที่ดูคลิปนี้เนี่ยผมรบกวนนิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะครับยังไงก็กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ